สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคำสอนนอกเวลาตอนนี้ยังอยู่ที่อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้อยากจะพาท่านผู้ชมนั้นไปดูกระจกสีที่อยู่ฝั่งขวามือของพระแท่นของอาสนวิหารนะครับ กระจกสีฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นรูปนักบุญชายนะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นกระจกสีฝั่งนักบุญหญิง ที่เขาแยกฝั่งนักบุญชายหญิงก็เพราะว่าสมัยก่อนนั้นที่นั่งของบรรดาสัตบุรุษเขาจะนั่งแยกกันนะครับ ผู้ชายเมื่อเข้ามาในวัดแล้วก็จะนั่งทางด้านซ้ายมือ ส่วนผู้หญิงนั้นก็จะนั่งทางขวามือ เราไปติดตามกันเลยนะครับว่ากระจกสีฝั่งขวามือที่เป็นนักบุญชายนั้นมีนักบุญอะไรกันบ้างครับ พี่น้องครับกระจกสีสองบานแรกนี้ก็เป็นภาพของสองนักบุญยอห์นด้วยกัน นักบุญยอห์นองค์แรกก็เป็นนักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสาร แต่ว่าปกติเราจะเห็นท่านถือพระคัมภีร์หรือบทจดหมายแล้วก็ขนนกที่ใช้เป็นพู่กัน แต่ในกระจกสีนี้เราเห็นท่านถือถ้วยคล้ายๆถ้วยกาลิก แล้วก็มีงูเพราะว่าครั้งหนึ่งนั้นท่านเคยถูกลอบวางยาพิษนะมีคนเอายาพิษใส่เข้าไปในถ้วย น้ำให้ท่านดื่ม แต่ว่าท่านได้ทำเครื่องหมายกางเขน แล้วก็สวดภาวนาก่อนที่จะดื่มทำให้ยาพิษนั้นได้กลายเป็นงูนะครับทำให้คำสอนในพระวรสารว่าใครที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแม้ว่าเขาจะดื่มยาพิษก็ไม่เป็นอันตราย ส่วนรูปที่สองนี้นะครับก็เป็นนักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้าง หรือว่านักบุญยอห์นบัพติสตานั่นเอง ในมือของท่านถือไม้กางเขน หมายความว่าท่านเป็นผู้นำทางพระคริสต์เจ้า เป็นประกาศกที่มาประกาศว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้มาถึงแล้ว อาณาจักรของพระองค์มาถึงแล้วต้องกลับใจ แล้วก็เป็นทุกข์ถึงบาปเปลี่ยนแปลงชีวิต ใต้เท้าของท่านเราจะเห็นว่ามีแกะตัวเล็กๆนะครับหนึ่งตัว แกะตัวนี้นะ เป็นแทนคำพูดที่นักบุญยอห์นบัพติสตานะได้ประกาศเวลาที่ท่านได้เห็นองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามารับพิธีล้างจากท่าน ท่านได้ประกาศนะด้วยเสียงอันดังในถิ่นทุรกันดารว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นนะเป็นลูกแกะ ของพระเป็นเจ้าผู้ที่จะมาลบล้างบาปของโลกนั่นเอง พี่น้องครับกระจกสีบานต่อมาก็คือกระจกสีของนักบุญหลุยส์เวลาที่เราพูดถึงนักบุญหลุยส์ก็นึกถึงโรงพยาบาลเซหลุยก็เป็นนักบุญองค์เดียวกัน นักบุญหลุยส์เป็นกษัตริย์แห่งประเทศฝรั่งเศส ท่านเป็นกษัตริย์ที่มีความรักในความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าชอบช่วยเหลือคนยากจน พี่น้องจะเห็นเสื้อผ้าที่ท่านใส่นะเป็นสีน้ำเงินหมายถึงความเป็นกษัตริย์ แล้วก็มีลายดอกลิลลี่หมายถึงมีความเป็นเชื้อพระวงศ์และด้านในของผ้านั้นก็ทำจากหนังสิงโต หรือว่าหนังสัตว์นั่นหมายถึงอำนาจในการปกครอง แล้วพี่น้องจะสังเกตว่าในมือของกษัตริย์หลุยเป็นคทาและบนยอดคทาก็จะมีนะมือมีสัญลักษณ์ที่ทำเป็นมือแบบนี้หมายถึงเป็นคทาแห่งความยุติธรรมแล้วก็เป็นอำนาจของกษัตริย์ นักบุญหลุยในมือของท่านอีกข้างหนึ่งคือมือข้างซ้ายจะเห็นว่าท่านถือมงกุฎหนาม ปกติแล้วมงกุฎเป็นเครื่องหมายเกียรติยศแห่งความเป็นกษัตริย์ นักบุญหลุยสวมทั้งมงกุฎแห่งความเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศฝรั่งเศสและมืออีกข้างหนึ่งท่านก็ถือมงกุฎหนามที่เป็นสัญลักษณ์ของพระทรมานขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นหมายความว่าท่านได้เลียนแบบชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านำหลักธรรมหลักความรักและความเมตตาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าไปปฏิบัติจนกระทั่งคนในประเทศฝรั่งเศสนั้นมีความเคารพรักและก็ศรัทธาต่อพระองค์เป็นอย่างมาก รูปนักบุญองค์ถัดไปก็เป็นรูปของนักบุญออกัสติน พี่น้องครับนักบุญออกัสตินหลังที่ท่านกลับใจเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตแล้วท่านก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาคริสต์จนมีความรู้แตกฉานและก็ได้รับเลือกให้เป็นพระสังฆราชแห่งเมืองฮิปโปใกล้เมืองกับอเล็กซานเดรียตอนเหนือของประเทศอียิปต์ พี่น้องจะสังเกตว่าในมือของท่านนะมือซ้ายท่านถือหัวใจแล้วมือขวาของท่านนั้นถือหนังสือเล่มหนึ่ง ท่านนักบุญออกัสตินนั้นเป็นนักปราชญ์ของพระศาสนจักรที่ยิ่งใหญ่ท่านเขียนหนังสือไว้มากมายและหนังสือที่สำคัญของท่านมี2เล่มนะเล่มแรกก็คือหลังจากที่ท่านกลับใจท่านได้เขียนหนังสือว่าการสารภาพบาปหรือที่เรารู้จักกันดีในภาษาอังกฤษว่า The Confession ข้อความที่สำคัญที่สุดก็ได้กล่าวว่าหัวใจของท่านเมื่อได้รู้จักองค์พระคริสต์เจ้าแล้วเหมือนกับถูกฉีกออกมานั่นเองดังนั้นมือซ้ายของท่านนะก็ถือหัวใจของท่านออกมาภายนอกตัวท่าน ส่วนด้านขวามือเป็นหนังสืองานเขียนที่สำคัญของท่านนะซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่านครของพระเป็นเจ้านั่นเองนั่นหมายความว่าเราแต่ละคนที่เป็นคริสตชนเราได้รับศีลบาปเราก็ได้เป็นประชากรของพระองค์และก็อยู่ในอาณาจักรของพระองค์ด้วย พี่น้องครับกระจกสีรูป ถัดมาก็คือรูปของนักบุญเซบาสเตียนนักบุญเซบาสเตียนก็ท่านเป็นทหารชาวโรมันมาก่อน แต่ว่าท่านไม่ยอมที่จะละทิ้งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ซึ่งท่านมีความรักและความเชื่อ ดังนั้นท่านจึงถูกลูกธนูยิงแล้วก็ถูกลูกธนูยิงนั้นจำนวนมากมาย จนมีคนเปรียบว่าท่านถูกลูกธนูยิงเนี่ยจนร่างกายของท่านนั้นเหมือนเม่นเลย แต่ถึงกระนั้นก็ดีท่านก็ยังไม่ตายทันทีนะท่านก็แม้ว่าจะเอาลูกธนูแต่ละดอกออกมาแล้วท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ และท่านรอคอยจนกว่ามีพระสงฆ์มาส่งศีลมหาสนิทหลังจากนั้นท่านก็สิ้นใจในศีลและพระพร ชาวโรมและ ศาสนาจักรคาทอลิกก็มีความชื่นชมยินดีแล้วก็ยกย่องท่านให้เป็นนักบุญที่มีความสำคัญ พี่น้องครับกระจกสีที่เป็นนักบุญรูปชายบานสุดท้ายที่เราเห็นว่าท่านนั้นได้แต่งตัว เป็นพระสังฆราชและท่านก็เป็นพระสังฆราชจริงๆก็คือ นักบุญอิกยาซิโอ แห่งอันทิโอกหรือว่านักบุญอิกยาซิโอชาวอันทิโอก นักบุญอิกยาซิโอนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจเพราะว่า ในวัยเด็กของท่านนั้นเองท่านเป็นเด็กเล็กๆที่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นทรงอวยพร และเมื่อท่านโตแล้วท่านก็เป็นลูกศิษย์ของนักบุญยอห์นอัครสาวก แล้วเวลาที่ท่านโตขึ้นมาแล้วท่านได้รับมอบหมายจากคริสตจักรให้เป็นพระสังฆราชแห่งเมืองอันทิโอกและท่านก็ยืนยันความเชื่อของท่านด้วยการเป็นมรณสักขีท่านถูกฆ่าตายที่กรุงโรมในโคโลเซียมนะจักรพรรดิทาจารย์นะได้ส่งท่านเข้าไปในสนามกีฬาแล้วก็ปล่อยสิงโตที่เราเห็นอยู่ใต้เท้าท่านนั้นได้ออกมากัดกินท่านแต่ท่านก็พลีชีพเป็นมรณสักขีดังที่เราเห็นในมือซ้ายของท่านที่ท่านได้เห็น ได้ถือใบปาล์มซึ่งเป็นเครื่องหมายของมรณสักขีนั่นเอง พี่น้องครับกระจกสีที่เป็นฝั่งนักบุญชายที่อาสนวิหารพระนางมารีปฏิสนธินิรมนนี้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นะเพราะว่านอกจากจะระบุนักบุญที่เป็นชาวตะวันตกแล้วยังมีนักบุญที่น่าสนใจ นะที่เกี่ยวกับคณะ MEP หรือว่าคณะ มิชชันนารีแห่งกรุงปารีสที่ถูกส่งมายังแคว้นอินโดจีนและรวมถึงประเทศไทยในอดีตด้วย ดังนั้นด้านบนเราจะเห็นว่ามีกระจกสี3ภาพเล็กๆที่เป็นวงกลม นะทั้ง3คนนั้นนะก็เป็น พระสงฆ์แล้วก็เป็นพระสังฆราชที่ทางคณะ MEP เนี่ยได้ถูกส่งมาทำงานในแคว้นตังเกีย นะแคว้นตังเกียก็คือประเทศจีนตอนล่างรวมถึงประเทศเวียดนามในปัจจุบัน นะ นักบุญองค์แรกที่เราเห็นก็คือนักบุญเอเตียนกือโน นะท่านถูกส่งไปยังแคว้นตังเกียหรือว่าที่ประเทศเวียดนาม ท่านได้ถูกเบียดเบียนตอนนั้นท่านเป็นพระสงฆ์นะแต่ท่านก็หนีจากการเบียดเบียนมาอยู่ที่วัดจันทบุรีแห่งนี้แล้วท่านก็ได้รับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่สักระยะหนึ่ง เมื่อเหตุการณ์ทางประเทศเวียดนามสงบลงท่านก็ได้เดินทางกลับไปยังประเทศเวียดนามแล้วก็ทำงานของท่านแต่สุดท้ายท่านก็ได้รับ การ เบียดเบียนจนกระทั่งได้ถูกฆ่าตายโดยการจับโยนลงไปในแม่น้ำแล้วก็เสียชีวิตลง ปัจจุบันท่านก็เป็นนักบุญแล้วนะครับ พี่น้องครับกระจกสีรูปเล็กๆที่เป็นนักบุญ องค์ที่2ก็คือเป็นนักบุญออกัสตินชัยเดเลนเป็นพระสงฆ์คณะ MEP ชาวฝรั่งเศสเช่นเดียวกันท่านถูกส่งมาเป็นมิชชันนารีที่ประเทศจีนท่านก็เป็นมรณสักขีด้วยการถูกตัดศีรษะนะครับ องค์สุดท้ายที่อยู่ด้านบนนะครับก็เป็นนักบุญฟรองซัว อิซิโดเร กาเกอเล้งนะครับ ท่านก็เป็นพระสงฆ์คณะ MEP หรือว่าคณะ มิชชันนารีแห่งกรุงปารีสได้ถูกส่งมาทำงานที่แคว้นอินโดจีนนะครับท่านก็ ถูก ประหารชีวิตแล้วก็เป็นมรณะสักขีเช่นเดียวกัน พี่น้องครับและนี่คือภาพกระจกสีนักบุญที่เป็นผู้ชายฝั่ง ขวามือของพระแท่นในอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน และฝากติดตามรายการคำสอนนอกเวลาในตอนอื่นๆสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ